คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำความรู้เพิ่มเติมกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโลหิตจางค่ะหลายคนไม่เข้าใจนะคะว่าโลหิตจางก็ไม่น่าจะเป็นโลหิตจางเลยแต่จริงๆมันมีจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะวันนี้คุยกันอีกหนึ่งสาเหตุค่ะ คือภาวะเม็ดเลือดแดงแตกเอ๊ะเป็นยังไงกันบ้างมาหาความรู้เพิ่มเติมกันค่ะ
มาคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับขอต้อนรับร้อยตำรวจโทหญิงมณฑาทิพย์พินิจเวชการครับนายแพทย์สบหนึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านโรคโลหิตวิทยากลุ่มงานอายุรกรรมโรงพยาบาลตำรวจครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะอย่างที่เกริ่นไปเขาบอกว่าโลหิตจางมีเกิดจากหลายสาเหตุเหรอฮะ
ใช่ค่ะโลหิตจางมีจากได้หลายสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือรวมๆเนี่ยหมายถึงว่าภาวะที่เม็ดเลือดแดงในร่างกายมันน้อยกว่าปกติ
อือหือ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือสาเหตุที่เราพบบ่อยๆก็คือขาดสารอาหารบางชนิดเช่นขาดธาตุเหล็กวิตามิน บี สิบสอง หรือว่ากรดโฟลิก
อือฮึ
หรือว่าเกิดจากการเสียเลือดเรื้อรังอย่างเช่นบางคนมีเลือดออกเป็นเป็นหายๆ
ค่ะ
ทางช่องคลอดหรือทางเดินอาหารก็ตามหรือเกิดจากการที่ภาวะเปิดภาวะใดๆก็ตามที่ทำให้ไขกระดูกมันสร้างไม่ได้
อือฮึ
แล้วก็อีกภาวะหนึ่งที่พูดถึงวันนี้ก็คือภาวะเม็ดเลือดแดงแตกง่าย
ซึ่งไอสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมันเกิด ภายในตัวเองหรือกรรมพันธุ์หรือยังไงครับ
อืม
ถ้าเป็นจากเม็ดเลือดแดงแตกง่ายเนี่ยมันก็จะมีทั้งโรคที่เป็นทางกรรมพันธุ์
อือหือ
อย่างเช่นที่เรารู้จักกันดีก็น่าจะเป็นทาลัสซีเมียคือเม็ดเลือดแดงผิดปกติก็
อืม
ค่ะ
มันก็จะแตกง่ายแล้วคนไข้ก็จะซีดอีกอันนึงก็คือเป็นโรคภาวะภูมิคุ้มกันผิดปกติมันมาทำลายเม็ดเลือดแดง
อือหือ อือหือ
โอ้โห
ค่ะ
อืม
มันคือมันละเอียดลงไปในตัวรายละเอียดอีกทีหนึงแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ
อาการที่เกิดขึ้นคือโลหิตจางเราก็รู้น่าจะตัวซีดๆแบบนี้แต่ว่าอาการที่เกิดจากภาวะเม็ดเลือดแดงแตกมันแตกต่างไหมคะจากภาวะเม็ดเลือดแดงอย่างอื่นๆโลหิตจางอื่นๆ
ใช่ โลหิตจางจากภาวะเม็ดเลือดแดงแตกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพบในผู้หญิง มากกว่านะคะแต่ว่าจริงเจอได้ทั้งสองเพศแล้วก็ก็จะเป็นผู้ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์โดยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีโรค
อือหือ
อย่างอื่นนำมาก่อนอย่างเช่นว่าเป็น เอส แอล อี หรือว่ามีภาวะติดเชื้อไวรัสบางชนิด
อือหือ
เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกได้
อือฮึ
ส่วนในกลุ่มนึงก็คือเป็นกลุ่มใหญ่เลยคือเราไม่ทราบสาเหตุมันเป็นเอง
อ๋อ มันเป็นเอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วแล้วแสดงอาการตอนไหนครับตอนที่มาถึงวัยเจริญพันธุ์หรือว่าเป็นตั้งแต่เด็กโชว์มาเลยหรือไง
การอืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมีอาการตั้งแต่เกิดขึ้นเองในช่วงที่ไม่นานก่อนที่คนไข้จะเริ่มมีภาวะซีดให้เห็นนะคะ
อืม
อือหือ
ภาวะซีดของคนไข้เนี่ยก็คือจะเกิดจากภาวะที่ เม็ดเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันไม่สามารถนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะนะคะมึนงงเวียนศีรษะลุกนั่งแล้วก็มีหน้ามืดถ้าเกิดสังเกตเนี่ยก็จะดูว่าหน้าตาซีดลงเยื่อบุตามีสีซีดลง
อืม ค่ะ คือเหมือนในรูปอะที่เราเราเราดึงดึงลงมาข้างใต้จริงๆมันควรจะแดงเหรอคะข้างใน
ใช่ ใช่แล้วค่ะจริงๆมันควรจะแดงถ้าปกติอันนี้ก็คือรูปของคนปกติก็คือมันก็จะแดงใช่แล้วค่ะ
จะแดงข้างใน อ๋อคือนี่คือวิธีสังเกตตัวเอง
วิธีสังเกตตัวเองก็ดูจากตาก็ได้ค่ะดูจากฝ่ามือก็ได้ค่ะแต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวไปดูกระจกเลย ฝ่ามือเป็นยังไงคะ
ฝ่ามือก็จะซีดกว่าปกติทีนี้มัน
แล้วมันเกี่ยวกับสีผิวไหมคะฝ่ามือถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวคล้ำแบบนี้
อืม
อาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายคือฝ่ามือปกติของคนเรามันก็จะมีเลือดฝาด
อือหือ
ถ้าหากว่าซีดลงเนี่ยมันก็จะเหลืองอืมแล้ว
อืม อ๋อ
อืม
ก็ไม่มีเลือดฝาดเกิดขึ้น
ค่ะดูตาดูมืออาการ
คุณหมอชอบเดินมาดูว่ามือ
ใช่ค่ะ
เหมือนดูเลย
ซีดหรือ มือเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีอาการมึนงงและ
อาการอันไหนมันจะมาก่อนครับ
มึนงง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหนื่อยง่ายแล้วก็ ปวดศีรษะบ่อยๆมึนศีรษะลุกนั่งแล้วก็มีอาการหน้ามืด
ค่ะ
อืม
บางทีอย่างปกติเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลๆหรือเดินขึ้นสะพานลอยได้เดินได้ไกลๆโดยไม่ต้องพักถ้าหากว่ามีภาวะซีดเนี่ยหัวใจมันก็จะทำงานหนักขึ้นคนไข้เดินไปได้ใกล้ๆก็จะเหนื่อยแล้วก็ต้องหยุดพักเป็นระยะ
อืมครับผม
ค่ะ
อ๋อ
พอพอบอกว่าจะคุยกับคุณหมอเรื่องนี้มีคนฝากถามครับว่ามันเหมือนกับภาวะเลือดหนืดหรือเปล่า
ไม่ไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าภาวะเลือดหนืดมันเกิดจากภาวะที่มีมีเม็ดเลือดในร่างกายเนี่ยเยอะมาก
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงหรือเม็ดเลือดขาวก็ตามถ้ามีภาวะถ้ามีเม็ดเลือดแดงเยอะๆเนี่ยตัวก็จะแดงหน้าแดงมือแดง
คือแดงเกินปกติใช่ไหม
แดงใช่ค่ะแล้ว
เลือดหนืดกับเลือดข้นเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เออเออ
อ๋ออันเดียวกัน
เป็นภาวะเดียวกันแต่ว่าอาการเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันก็คือคนไข้จะมีมึนงงปวดศีรษะเวียนศีรษะตาพร่าได้ปวดชาปลายมือ
อือหือ อ๋ออาการที่แสดงออกมาใช่แต่ว่าลักษณะสาเหตุเจาะลึกไปจริงๆไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ค่ะแล้วก็
คืออาการมึนงงคล้ายกับโลหิตจางแต่ว่าเพียงแต่ซีดกับเข้มเกินแค่นี้ที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
แต่วันนี้เราจะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของโรคโลหิตจาง
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะภาวะอืมใช่
จากภาวะเม็ดเลือดแดงแตกแล้วถ้าสมมติเป็นแบบนี้เขาต้องรักษาไงเอ่ย
เป็นแบบนี้เนี่ยคือต้องรักษาตามสาเหตุที่ที่พบมันจะมีอยู่สองสาเหตุด้วยกันนะคะก็คือเม็ดเลือดแดงเกาะกลุ่มกันแล้วแตกกับอีกอันคือจะเกิดในภาวะที่อากาศเย็น
อือหือ
แล้วก็จะกระตุ้นให้มีอาการแบบนี้ได้
อืม
อันที่สองคือเม็ดเลือดแดงแตกโดยในอุณหภูมิร่างกายปกติ
อือหือ
ทีนี้การรักษาโดยทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ยาค่ะจะใช้ยาเป็นสเตียรอยด์เป็นพื้นฐาน จากรูปที่เห็นเนี่ยเป็นรูปที่เกิดจากภาวะเม็ดเลือดแดงมันเกาะกลุ่มกัน
พอเกาะกลุ่มแล้วก็จะแตกอะครับ
คือมันเกาะเป็นก้อนๆเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะส่วนรูปนี้เนี่ยเกิดจากภาวะเม็ดเลือดแดงแตกในอุณหภูมิร่างกายปกติอาการมันก็จะต่างกันด้วยอะค่ะภาวะที่เม็ดเลือดแดงเกาะกลุ่มกันเนี่ยมันเกิดจากมันเกิดจากว่ามีมีมีตัวแอนติบอดีบางอย่างมาจับให้เม็ดเลือดแดงเกาะกลุ่มกันและกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันมาทำลาย
อืม
ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกพอเม็ดเลือดแดงที่มันเกาะกลุ่มกันแบบนี้เนี่ยไหลเวียนไปตามร่างกายมาอยู่ตามปลายมือปลายเท้าหรือว่าเส้นเลือดที่มันเล็กๆมันก็จะแสดงอาการออกมาเช่นคนไข้ก็จะมีปลายมือปลายเท้าเนี่ยเขียว
อ๋อ
จมูกเขียวใบหูเขียวคล้ำมีปวดชาปลายมือปลาย
อืม
ปกติเม็ดเลือดเราจะเกาะกันไหมคะตามธรรมชาติแล้ว
เท้า ไม่เกาะค่ะปกติเม็ดเลือดจะไม่เกาะมันก็จะไหลโฟลว์ไปตามปกติเลย
จะห่าง
ความรุนแรงของโรคนี้ได้ถึงขั้นไหนครับ
ถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการมากๆและได้รับตัวกระตุ้นอย่างรุนแรงเนี่ยเม็ดเลือดแดงแตกเฉียบพลันก็อาจจะเสียชีวิตได้
ๆโอ้
เพราะว่าเกิดจากมีภาวะหัวใจล้มเหลว
ตัวกระตุ้นคืออะไรบ้างครับ
ตัวกระตุ้นถ้าสมมติว่าเป็นจากชนิดที่ที่เกาะกลุ่มกันเนี่ยตัวกระตุ้นก็คือความเย็น
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปค่ะ
อืม เอาตะกี้อันนี้คือบอกโคไฟอย่างนี้
อ๋อ ถ้าเจอความเย็นมันก็มีโอกาสให้มันแตกได้แบบเมื่อกี้ใช่ไหมที่ที่เล่ามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เกี่ยวกันไหมครับถ้าถ้ายิ่งคือปกติถ้าผู้สูงอายุ
อืมอืม
ร่างกายก็จะบอบบางเจอหนาวหน่อยก็ไม่ได้อุณหภูมิเปลี่ยนเจอแบบนั้นก็อาจจะยิ่งเกี่ยวด้วยไหมครับ
จริงๆแล้วมันเกี่ยวที่ว่ามีความผิดปกติในร่างกายอยู่เดิมหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่ไม่เป็นอะไร
อืม
ค่ะแล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
ปกติรักษานี่เป็นยาหรือว่าเป็น
เป็นยาทานค่ะ
อืม
เป็นสเตียรอยด์โดยทั่วไปจะเป็นสเตียรอยด์แต่ถ้าหากว่าสเตียรอยด์ใช้ไม่ได้ผลก็จะต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกันชนิดอื่นๆแต่ถ้าหากว่าคนไข้มีภาวะซีดมากจนมีผลเสียต่อร่างกายเช่นมีหัวใจวายเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะต้องให้เลือดช่วยในช่วงแรกก่อน
รักษาหายขาดไหมครับโรคนี้
รักษาค่อนข้างยากแต่มีโอกาสหายค่ะถ้าเป็นชนิดที่เม็ดเลือดแดงเกาะกลุ่มกันเนี่ยรักษายากกว่า
อืมค่ะ
อือหือ
ค่ะ
คือแต่ว่ายามันเหมือนไปรักษาเหมือนกับที่แก้ประคองอาการหรือเปล่าคะต้องกินยาตลอดไปไหมเออถ้าเป็นอย่างนี้
ครับผม
ในในบางรายเนี่ยสามารถหยุดยาได้ค่ะ
อ๋อ
ก็คือหายขาดได้
ยาเนี่ยมัน ใช่ค่ะในบาง
อืม
อือหือ
ราย
ครับผมนะครับ
อืมค่ะ
คุยกันแบบนี้แล้วแบบจริงๆหลายๆครั้งนะครับที่เรามาพูดถึงเรื่องของโรคใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นโรคที่มีอยู่แล้วแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักพอมาทำความรู้จักก็เริ่มตระหนกฉันเป็นหรือเปล่าเอ๊ะฉันแบบลุกขึ้นว่าเวียนหัวนะครับคุณหมอฝากปิดท้ายดีกว่านะครับในการดูแลตัวเองเพื่อไม่อยากเป็นโรคนี้
อืม ดูมือกันก่อน อืม
ค่ะคือในทางปกติเนี่ยก็คืออยากให้แนะนำให้ดูแลตัวเองตรวจสุขภาพสม่ำเสมอแล้วก็คอยสังเกตอาการถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติอย่างที่กล่าวไปข้างต้นคือเหนื่อยง่ายมากขึ้นหัวรู้สึกใจสั่นหัวใจเต้นเร็วหรือว่าสังเกตแล้วว่าดูแล้วว่ามีภาวะซีดในร่างกายเนี่ยให้รีบมาตรวจเพราะว่าโรคทั่วไปเนี่ยรักษาได้แล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่ที่พบในในประเทศไทยและทั่วโลกก็คือเป็นสาเหตุจากการที่ขาดสารอาหารบางอย่างอย่างที่กล่าวไปซึ่ง
อือหือ อืม
อืม
รักษาง่ายมาก
โรคนี้ถ้าตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีเจอไหมครับถ้าสมมติเป็นอ๋อโอเค
ค่ะ เจอค่ะ เจอได้
อ่ามันสังเกตด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนหรือว่าเป็นพฤติกรรมที่ควรจะทำคือตรวจร่างกาย check up ร่างกายอย่างน้อยปีละครั้ง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับผมนะครับขอบพระคุณครับคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมหมั่นสังเกตตัวเองด้วยนะคะแต่ว่าอย่าตื่นตระหนกจนมากเกินไปอย่างที่เพิร์ทแนะนำนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเล่นเกมกันค่ะ